สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้มีของดีของเด็ดมาแบ่งปันนะนะครับผม นี่ฮะ ฐานแซมบางขุนพรหมนะครับผม เนื้อจัดจ้านมากเลยตรงนี้นะครับ นานๆจะได้พาเนื้อสวยๆเนื้อจัดๆอย่างนี้นะครับ นี่ มีลุ้นเลยครับตรงนี้นะ ส่วนตัวผมดูชอบมากนะครับ พระมีร่องรอยการถักลวดห้อยเก่านะครับ เห็นไหมฮะ มีสนิมนะครับ สนิมจากการถักลวดนะครับ เนื้อนี่จัดจ้านมากนะครับ มีลุ้นนะครับตรงนี้นะ เอฟ ซี ตอนแรกผมว่าจะไม่ลงนะตรงนี้นะ ได้มาเมื่อวานนะครับ ดูคราบกุนะครับ เอฟ ซี แห้งๆเลยครับผม พระคมนะฮะ คือพระพวกเนี้ย บางขุนพรหมพิมพ์ ฐานแซมเนี่ยนะ มันจะมีผิดเพี้ยนนะครับ นะฮะ มีผิดมีเพี้ยนได้นะครับ ไปดูหนังสือนะ บางองค์เพี้ยนแบบอันนี้เลยนะ แต่พระคมนะครับเนี่ย เนื้อนี่ดูง่ายเลยครับตรงนี้นะ ส่วนตัวผมว่าดูง่ายนะ ปึ๊กเลยนะครับผม ให้ชมกันเล่นๆนะฮะ เปิดราคาจะแรงนิดหนึ่งนะครับ ถ้าไม่โดนก็เก็บยาวๆนะครับ พระอย่างนี้เนาะนะครับ ไม่ได้เจอบ่อยๆ เห็นคราบกุไหมครับ บางๆนะครับ นี่ นี่คราบกุเห็นไหมฮะ หลายจุดเลยครับ บางๆนะ อาจจะเป็นกุเก่านะครับ นะ อาจจะเป็นกุเก่า นะ เห็นไหมฮะ ปึ๊กเลยนะครับ พระไม่หักไม่ซ่อมนะ เนื้อจัดมากนะครับ มีร่องรอยการถักลวดเก่านะครับ ชมด้านข้างครับผม นี่ฮะ เห็นไหมฮะ รอยถักลวดนะครับ เนื้อดูง่ายนะครับ เนื้อจัดมากเลยนะครับผม บึกเลยนะครับ ดูเนื้อตรงนี้นะฮะ นี่คราบกูบางๆ กรุเก่ากรุเก่านะครับ ฐานแซมกูเก่า ชมด้านหลังครับผม นี่เห็นไหมร่องรอยการถักลวดนะครับ ปึ๊กเลยนะครับผม จัดจ้านนะครับตรงนี้นะ ฐานแซมบางขุนพรหมนะครับผมนี่ต้องดูอย่างนี้นะคมนะครับเห็นไหมฮะ ดูเส้นแซมนี่คมกริบเลยนะ กดตื้นแต่คมนะพระมีเสน่ห์ นะครับผม ซูม ซูมให้ชมใกล้ๆนะครับ เอฟ ซี เห็นไหม ครับกูปึ๊กเลยนะครับผม ปึ๊กปักจริงๆนะครับตรงนี้นะนะครับ ต้องมีคนชอบนะ แน่นอนนะครับตรงนี้นะ ต้องมีคนชอบนะครับสายบางขุนพรหมนะครับอย่าพลาดนะครับตรงนี้นะ สายบางขุนพรหมอย่าพลาดนะครับ เปิดให้ต่อนะฮะเปิด สองหมื่น นะครับ เปิด สองหมื่น บาทนะครับผมเปิดให้ต่อนะครับอยากได้เท่าไหร่ทักมาต่อเอานะครับผม อ่า วัดใจกันไปเลยนะครับ วัดใจกันไปเลย ฐานแซมบางขุนพรหมกูเก่านะครับ เอฟ ซี นะ เปิด สองหมื่น บาทนะครับพระไม่หักไม่ซ่อมนะครับ คลาสสิกนะครับตรงนี้นะ ใครชอบทักมาต่อรองเอานะครับผมโอเคนะครับฝากติดตามกันนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ